เอาละครับก็สวัสดีเหล่าชาวประมงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหา gem เพื่อเปิดประตูกันว่า มันทำยังไง โอเคก่อนอื่นเลยก็
ร้าน Dzeed Shop มีไก่และเบ็ด map Fisch ขายเริ่มต้นเพียง 1 บาท และยังมีเบ็ดท้ายเกมขายทั้ง 5 แบบให้เลือก ไก่เงิน ไก่หิน ไก่ปลา แล้วก็มีขาย รับฟาร์มทุกอย่างในเกม และบริการกด game pass ราคาถูก และเติม Robux แท้ ใครที่กำลังตามหารหัส map Fisch อยู่นะครับ ก็เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ก็ เดี๋ยวจะมาบอกจุดวิธีการหา gem ทั้ง 4 กันว่ามัน หาจากตรงไหน มันจะมี 3 อันที่เก็บได้และอีกอันหนึ่งก็คือต้องตกเอานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใน Bestiary แล้วกัน นี่มันจะอยู่ใน Bestiary ด้วย ให้คลิกว่า Ancient Isle ไม่รู้อ่านถูกป่ะ ก็เป็นสีอันนี้นะ โอเค ก็อันแรก มันจะอยู่ใต้น้ำนะครับ บอกอันที่หาได้จะเป็นอันนี้ ต้องตกหาเอา ก็ตกหาจากเกาะนี้แหละ ตรงไหนก็ได้ อันสีฟ้าอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวให้ดูก่อน ใต้น้ำถ้าอิงจากจุดเกาะก็ มันจะอยู่ตรงหน้าเกาะ ถ้าใครที่แล่นเรือมาก็ต้องผ่านอยู่ละตรงนี้ ถ้าอิงตามจุดเกิดต้องมาทางซ้าย ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอใส่ ชุดสำรวจให้ครบแป๊บหนึ่ง แล้วก็ diving โอเค แล้วก็ใช้ Tide Breaker ด้วยเพื่อความไว อันท้าย อยู่นี่ โอเค ก็มาตามเกาะ โอเค แล้วตรงนี้เราก็จะเจอ ไอ้นี่ละ น้ำตก ทางเข้าถ้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลย ข้างบน เราจะใช้ Tide Breaker ขึ้นไปก็ได้ หรือว่าจะ ลงมาแล้วใช้ glider หย่อนๆก็เข้าได้เหมือนกัน มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ ลองไปหาดูกันนะครับ หินสีฟ้าอันแรก อันที่สอง เอาละครับ หินที่สอง หินสีส้ม จริงๆผมก็ไปทำคลิปมาแล้วล่ะ แต่ว่า รู้สึกทางมันจะขึ้นยากเหลือเกิน ก็ มีทางลัดครับ ก็คือ เนี่ยจากจุดเกิดนะ แม่น้ำมันจะอยู่ทางซ้ายของจุดเกิดใช่ป่ะ แล้วก็มาทางขวา แล้วก็ขึ้นมาจุดเกิด แล้วก็มาจุดเกิดเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้ เราจะเห็น zipline อยู่ตรงนี้ครับ ข้างบนนี้ให้เรา ขึ้นไปเกี่ยว zipline มันจะเป็นทางลัดที่ ดีที่สุด ไวที่สุดเอางี้ดีกว่า ไม่ต้องมานั่งแบบ หายังไงนะ <laughs> ไม่ต้องไปนั่งแบบหาแบบ เลาะขึ้นมา ส่วนทุกอันมันจะเป็นทางลงหมดเลย เท่าที่ผมดูนะ เนี่ยเราก็ขึ้นมาเนี่ยง่ายสุดละ แล้วก็อันต่อไปเดี๋ยวผมสอนเลยก็ได้ อันนี้มันจะอยู่ที่จุดซื้อเบ็ดฟินิกซ์ ซึ่งมันจะอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นรั้ว เดี๋ยวดูก่อน มันจะเป็นรั้ว แล้วมันจะมีถ้ำเข้าไปได้ นี่ตรงนี้ปะ นี่ครับ แล้วก็มีโทเทมนี้ด้วย โทเทม Eclipse เอาไว้ใช้สำหรับ เปิดประตูเหมือนกัน ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ 250,000 แล้วก็มีเบ็ดใหม่ ตรงนี้ โทเทมมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะพิงไว้อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเราลองกลับไปที่ อันนี้ดู ตรงหน้าถ้ำดูครับ ว่า ชึบ สักที เขียนขึ้นมาแล้วก็ กด E ลงไป โดดลงไปอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องกด E ต้องไต่เชือก โอเค เราลงมาละ ลงมาเสร็จก็จะเห็นภาพอย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมเปิดไปแล้ว ก็ถ้ายังไม่เปิดมันจะเป็นเนี่ย มันจะมีจุดคริสตัลให้ใส่ ซึ่ง ผมจะให้ดูนะ fragment เวลาเราใส่ก็ สีฟ้าก็อันนี้ อันนี้ Ancient น่าจะสีม่วง เดี๋ยวผมติดสถานะใส่ไปเลยแล้วกัน เนี่ย แต่เรายังหมุนไม่ได้ไง เนี่ย ใส่ก็จะประมาณนี้ โซล่าก็สีส้ม อย่างที่ผมบอกเลย ก็ต้องหา เนี่ยสีเขียว อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้สี่คนมายืนตรงนี้ แล้วก็จะใส่ fragment ไอ้นี่ ใส่ fragment ให้คนอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบ ใส่ คนเดียว หรือว่าจะช่วยๆกันใส่ก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็มันจะมี เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลาเปิดประตูเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ในไลฟ์ผมทำอยู่ เดี๋ยวจะ ให้ดูคลิปนะครับ โอเค ลองดูแล้วกัน เปิดกี่โมง นี่ไง วาย โอเคครับ ก็ประมาณนั้น สรุปง่ายๆก็คือ สิ่งที่เราต้องมีก็คือเจมทั้ง4สีนะ เราจะช่วยกันหาหรือไม่ต้องหาก็ได้ แต่ต้องเป็นคนที่เหยียบอันนี้ แล้วก็ให้เสกเป็น Eclipse ก็โทเทม 250,000 ไม่งั้นถ้าไม่เสกเราจะไม่สามารถหมุนไอ้นี่ได้ หมุนเสร็จประตูมันจะเรืองสี เอ้ย สังเกตจากประตูประตูมันจะเรืองแสง ถ้าเรืองแสงทั้ง4อันครบแล้วมันก็จะเปิดครับ เปิดเสร็จแล้วก็เข้าไปทำคราฟเบ็ดตรงนี้ได้ เดี๋ยวคราฟเบ็ดเดี๋ยวผมจะมาทำสอนคลิปหน้านะ ว่าหาของอะไรกันยังไง อ่ะ แล้วก็ อย่างอื่นก็เนี่ยต้องไปตกปลาที่อันนี้ ซึ่งออกง่ายมากปลาพวกนี้ ออกมิติกบ่อยด้วย ก็ราคาดีไหมก็ผมไม่แน่ใจอะลองไปตกแล้วขายดูครับ ก็วันนี้ก็ผมว่าทุกคนจะได้ความรู้เป็นอย่างรวดเร็ว สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปละ บ๊ายบาย ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ บุย